สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยทำเกษตร พา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยกับปู่สำมาทุ่งนาจ้า มาชมบรรยากาศท้องทุ่งนา ตามคันเทนาก็จะมีต้นยูคานะคะ เอฟ ซี ข้าวกำลังงามเขียวสะอุ่มนะคะ เอฟ ซี วันนี้ปู่สำมาอัดน้ำใส่นา ก็เลยพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนะคะ ตามคันเทนาก็จะมีต้นยูคา ย่าหน่อยเอามาปลูกไว้เป็นวิวสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี บรรยากาศท้องทุ่งนา ยามมื้อแลงนะคะ เอฟ ซี สวยงามมากค่ะ บรรยากาศสวยงาม ท้องทุ่งนา ทุ่งนาสวยเขียวงามดูแล้วมีความสุขนะคะ เอฟ ซี พา เอฟ ซี มาทุ่งชมทุ่ง มาชมทุ่งนา เห็นไหมคะ บรรยากาศทุ่งนานะคะนี่ นี่ หลังจากไม่ได้ออกคลิปหลายวันแล้วคิดถึง เอฟ ซี มากๆเลย วันนี้ก็เลยจะพามาชมบรรยากาศทุ่งนา เขียวสะอุ่มนะคะ หาดูเห็ด เห็ดผึ้งยูคาก็ไม่เกิดนะปีนี้ ปกติจะเกิดพอได้กินอยู่แต่ปีนี้ไม่เกิดนะคะ ชมข้าว ทุ่งนาย่าหน่อย ยามมื้อแลง หลังจากแดดร่มลมตกก็จะออกนอกบ้านนะคะ ปู่สำก็จะไปอัดน้ำ ใส่ข้าว เห็นไหมคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยก็จะพาชมวิว พาชมวิวบรรยากาศ นู่นปู่สำอยู่ทางโน้น อัดน้ำใส่นาค่ะ เอฟ ซี ปีนี้มันแล้งข้าวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันเพิ่งขึ้นได้ ปู่สำไปอัดน้ำใส่นานะคะ แดดร่มลมตกแล้วก็ ชมบรรยากาศ ทุ่งนา แก้เหงา นะคะ ทุ่งนาย่าหน่อยก็จะเป็น เขียวๆสะอุ่ม ดูแล้วก็เพลินตาดี เห็นไหมคะ สวยงามมาก ต้นยูคาก็จะได้ตัดขายอีกแล้ว ความฝัน ความฝันเล็กๆน้อยๆ ของคนแก่เนาะ เอฟ ซี ปู่สำก็อยู่ทางโน้น ปู่สำก็ไปอัดน้ำใส่นา ตามภาษาคนแก่เนาะ ตามภาษาคนแก่ ย่าหน่อยก็มาก็จะเอากรรไกรมาด้วยมาตัดกิ่งต้นไม้ พกมาตลอดนะคะ เอฟ ซี มาแล้วก็ตัดไปด้วยจะไม่ได้ไม่รก สวยไหมคะ เอฟ ซี สวยไหมคะ บรรยากาศท้องทุ่งนา ชีวิตชนบท <coughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ความสุขอยู่ที่ท้องไร่ท้องนา ไม่ได้เที่ยวห้างเที่ยว เอ่อ ไม่ได้เที่ยวห้างเที่ยว เอ่อ แมคโครโลตัส วันๆก็จะลงทุ่งลงนา ตามประสา ปู่สำก็เดินสเปะสปะอยู่นั่น อาบน้ำใส่ข้าว เดินกลับนะคะ เอฟ ซี เดินกลับ คลิปนี้ก็จะขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ถ่ายให้พา เอฟ ซี มาดูวิวธรรมศาสตร์สวยๆ คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้จ้า เอฟ ซี